สวัสดีครับ จากร้าน NRP Shop นะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับผม เป็นเครื่องเป่าลมของยี่ห้อ JADEVER นะครับผม ตัวนี้กำลังจะอยู่ 400 วัตต์นะครับ มาแกะกล่องกันเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเลยว่า เสียงดีแค่ไหน เปิดกล่องออกมานะครับผมก็จะเจอ 1 อัน เครื่องเป่าลมนะครับผมของยี่ห้อ JADEVER ตัวนี้ สีเขียวเข้ม สีสันสวยงามนะครับผม เป่าลมตัวนี้ราคาถูกๆ สวยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับผม กำลังจะอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับตัวนี้ สวิตช์สามารถล็อกได้นะครับผม แรงเหลือๆครับตัวนี้ 400 วัตต์ ในราคาถูกๆ สวิตช์ล็อกได้นะครับผม สนใจสั่งซื้อได้นะครับผม สวัสดีครับ